ครับ สวัสดีครับสำหรับโปรแกรม DBFORM Plus นะครับ ผู้ที่ใช้งานเกี่ยวกับแบบฟอร์ม การกรอกข้อมูล วันนี้ผมมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Return Code สิบหก นะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานแล้วก็มีการย่อนะครับหน้าต่างของโปรแกรมไว้ที่ Taskbar นะครับ ซึ่ง Error Code สิบหก เนี่ยสาเหตุเกิดจากเราเปิดโปรแกรมใช้งานอยู่ปกตินะครับ แล้วเราก็มาย่อนะครับ ย่อเพื่อซ่อนโปรแกรมหรืออาจจะปิดโปรแกรมไว้ชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะไปทำงานในโหมดของโปรแกรมอื่นๆนะครับ แล้วก็ ไม่ได้สังเกตนะครับ ไปทำงานอื่นกลับมานะครับ ก็มาเปิดโปรแกรมเมนูใหม่นะครับ แล้วก็มาเข้า แบบฟอร์มที่เราทำงานอยู่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราเปิด โปรแกรมขึ้นมาอีกครั้งในแบบฟอร์มที่เราจะเข้าทำงานนะครับ โปรแกรมก็จะแสดง บอกว่า return code สิบหก นะครับนะครับ อย่างตามรูปที่เห็นนะครับ return code สิบหก เนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของโปรแกรมนะครับ แค่เราไม่ได้ปิดโปรแกรมตามระบบนะครับ แค่ย่อนะครับไว้บน taskbar บางทีเราใช้เมาส์เลื่อนไปที่ taskbar ด้านล่างสังเกตนะครับ ก็จะมี โปรแกรมเปิดอยู่นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะเปิดโปรแกรมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเหมือนเดิม สามารถทำงานได้อย่างปกติ แล้วเราก็ไปปิดที่เครื่องหมายกากบาททางด้านขวามือด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นการปิดโปรแกรม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าโปรแกรมกี่รอบนะครับ เราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างปกตินะครับ อันนี้ให้ทุกคนสังเกตนะครับ เผื่อว่าบางครั้งเราไปใช้โปรแกรมอื่นแล้วไม่ได้สังเกตที่ taskbar ด้านล่างนะครับทำให้เราไปเปิดเมนู โปรแกรมเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดอาการนี้ วิธีแก้ก็คือ เอาเมาส์ชี้ที่ taskbar ด้านล่างนะ